อาจารย์คริส krishnadeava กัลยาณ ด้วยเกล้าแห่งมหาเทพพระศิวะเจ้า พระภาคมหานาฏราเจศวร พระองค์ทรงบรมนาฏราช เป็นครูเอกแห่งนาฏราช บรมนาถที่ยิ่งใหญ่ ของทั้งสามโลก พระสวามีแห่งพระแม่อุมาสติ พระแม่ปารวตีเจ้า พระภาคของนาฏราเจศวรนั้น คือพระภาคที่พระองค์ทรงได้พิโรธกับอสูรที่มีนามว่า พัสมาสูร อันหนึ่งที่พัสมาสูรคิดจะทำร้ายกับพระองค์ และพระองค์ทรงได้ถึงพระศักดาภาพด้วยมหาบารมีเดชะแห่งพระนาฏราเจศวรนั้น เพื่อที่จะพิทักษ์ ให้กับพระศาสนาให้กับเหล่าเทวะทั้งหลาย พระองค์ทรงได้ระบำ อุบัติเกิดขึ้นคือพระภาคนาฏราช การบูชาพระภาคนาฏราชนั้นหมายความว่า เป็นผู้ที่ชนะสิบทิศ ผู้คิดที่จะทำการสิ่งใดก็ตามถึงแม้จะมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นก็ จะ หมดสิ้นมลายไปด้วยพระศรัทธาเดชะบารมีแห่งมหาเทพนาฏราชเจศวรนั้น พระองค์มหานาฏราชเจศวร จะทรงนาฏราชกับพระชายาอุมามหาศักตินี้ ในมหาบารมีอุมาศักติ ที่จะนำพาให้กับผู้ที่กราบไหว้บูชานั้น มีแต่ชัยชนะ เหนือทุกประการ ผู้ใดที่สนใจ ใน การที่จะบูชาพระศิวนาฏราช ในพระคาถาอาราธนานั้นจะมีคาถานามว่า โอมชิวนาฏราเจชวรายะนะมะหะ โอมชิว นาฏราเจชวรายะนะมะหะ โอมชิวนาฏราเจชวรายนะมะหะ ผู้ที่สนใจในรายการของอาจารย์ในวันนี้ โปรดกรุณากดไลค์กดแชร์ให้กับ มหามงคลวาระนี้ที่อาจารย์กำลังจะสื่อด้วยการประทานพร ผู้ใดที่เป็นผู้ที่ให้ในการกดไลค์นั้น ขอให้ได้รับสิทธิจากมหาเทพนาฏราเยศวรนั้น มีแต่ชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง โอมนะมะนาฏราเยศวรายะชิวนามามิ
कृपाकटाक्षधोरणे निरुद्धदर्दरापदि क्वचिद्दिगम्बरे मनो विनोदमेतु वस्तुनि। जटाभुजङ्गपिङ्गळस्फुरत्फणामणिप्रभा कदम्बकुङ्कुमद्रवप्रलिप्तदिग्वधूमुखे मदान्तसिन्दूरस्फुरत्पदुत्तरीयपेतुरि मनोविनोदमद्भुतं बिभर्तु भूतकर्तरि। ॐ नमः शिवाय।